ตูนนี่อยากจะเล่นบาสจะแย่อยู่นี้เนี่ยลูกบาสมันแฟบหาที่สูบลมไม่เจอมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องหาไม่ต้องเสียเวลาแล้ว เพราะว่าเอมีนี่เรียกว่าแฟดโปไม่มีวันแฟบไม่ต้องสูบลม
เออจริงด้วยด้วยเทคโนโลยีการกักเก็บอากาศแบบพิเศษให้การเติมลมที่มีโมเลกุลพิเศษอย่างไนโตรเฟตทาง Spalding คิดค้นขึ้นมาเองจะช่วยรักษาความดันอากาศให้สามารถอยู่ยาวนานกว่าลูกบาสทั่วไปนอกจากจะใช้วัสดุคุณภาพสูงน้ำหนักดีจับมั่นติดมือและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ได้ทั้งโรงยิมแล้วก็สนามปูนเหมาะสุดๆต้องหามาติดไว้ที่บ้านคนละลูกแล้ว
For days, I've been in the gym, I swear that I'm getting my weight up, yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตัวกับมิเดก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตั้งแต่ก่อนการ draft เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการ draft หรือว่าหลังการ draft ค่ะ เราเห็นการปรับทัพเสริมทีมการเทรดของหลาย ๆ ทีม ไม่ว่าจะเป็น Phoenix Suns Washington Wizards Memphis Grizzlies Boston Celtics แล้วก็ Golden State Warriors คราวนี้ค่ะ ก็ถึงคิวของ Atlanta Hawks กับ Utah Jazz กันบ้าง รายละเอียดเป็นอย่างไร อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์เดี๋ยวเราขอไลค์กันหน่อยนะคะ ขอไลค์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ อย่าลืมค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆค่ะ
ช่วยด้วยครับ
เรามาดูรายละเอียดแพ็กเกจการเทรดกันค่ะ โดย Utah Jazz ก็จะได้จอห์นคอลลินนะคะ ในขณะที่ Atlanta Hawks เนี่ยจะได้รูดี้เกย์สิทธิ์ draft รอบ 2 ในอนาคต แล้วก็มูลค่าของการเทรดของจอห์นคอลลินใน Trade Exception กว่า 25.3 ล้านเหรียญ เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่สำหรับการเทรดในครั้งนี้ค่ะ
ขอเริ่มมาที่ Atlanta Hawks กันก่อนเลยนะครับ และแล้วในที่สุดการเทรดของจอห์น คอลลินก็เกิดขึ้นสักที หลังจากที่เต็มไปด้วยกระแสข่าวก่อนหน้านี้ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีการเทรดใดๆเกิดขึ้นนะครับ ในท้ายที่สุด Atlanta Hawks ต้องเสนอสัญญา 5 ปี 125 ล้านเหรียญให้กับจอห์น คอลลินไป แม้ว่าตัวของจอห์น คอลลินเนี่ยจะมีศักยภาพในการเล่นนะครับ เราจะเห็นพลังในการกระโดดปิดแต้มรอบๆปากห่วงของตัวเขา เราจะเห็นไฮไลท์ตลอดต่อเนื่องเล่นร่วมกับเทรยังแล้วก็พลพรรคของ Atlanta Hawks ก็ตาม แต่ส่วนตัวแอดมินยังคงมองว่าผลงานการเล่นของจอห์น คอลลินเนี่ยยังไม่เหมาะที่จะเป็น power forward ตัวจริงให้กับทีมที่มีลุ้นแชมป์แต่อย่างใด ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินว่าทางฝ่ายบริหารของ Atlanta Hawks เองเนี่ยนะครับก็คิดไม่ต่างกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงได้ยินกระแสข่าวการเทรดของจอห์น คอลลินมาโดยตลอด และก็เชื่อเหลือเกินเช่นเดียวกันว่าทางฝ่ายบริหารของ Atlanta Hawks เนี่ยก็พยายามมองหาการเทรดมาโดยตลอด แต่ในท้ายที่สุดก็ยังไม่สามารถหาอะไรดีๆกลับเข้าสู่ทีมได้ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาจึงยื่นสัญญาให้กับตัวของจอห์น คอลลินเอาไว้ก่อน และแม้ว่าจะมีการต่อสัญญาออกไปก็ตามนะครับแต่ทางทีมเนี่ยก็ยังคงมองหาการเทรดอย่างต่อเนื่อง แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ยังคงไม่สามารถที่จะหาอะไรดีๆ กลับมาได้อย่างจริง ๆ จังๆสักที ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยนะครับผลงานของจอห์น คอลลินเนี่ยค่อนข้างตกไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนหรือว่าจะเป็นการเล่น pick and roll ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นในการเล่นร่วมกับเทรยังมาโดยตลอด ใครจะเชื่อว่าตัวของเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มตกลงเหลือเพียงแค่ 13.1 แต้มต่อเกมเท่านั้นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นแต้มเฉลี่ยที่น้อยที่สุดตั้งแต่ฤดูกาลที่เขาเป็น rookie เท่านั้นยังไม่พอการ rebound ในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าต่ำที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเองเช่นเดียวกัน และไหนจะเป็นการยิง 3 คะแนนนะครับที่ไปไปมาๆเนี่ยหล่นมาเหลือเพียงแค่ 29% เท่านั้นเอง เหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะเป็นผลงานที่แย่ที่สุดในชีวิตของตัวเขาเลยนะครับจากนักกีฬาที่ทางทีมเนี่ยวางเอาไว้ให้เป็น power forward ที่สามารถยิง 3 คะแนนได้ที่ทางบ้านเขาจะเรียกว่า stretch four stretch four เนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญให้กับทางทีมมากนะครับถ้าเกิดเป็น power forward และสามารถยิง 3 คะแนนได้นั่นหมายความว่าจะสามารถดึงตัวประกบตัวใหญ่ๆนะครับออกมาจากโซน สามารถทำให้นักกีฬาในทีมของตัวเองไม่ว่าจะเป็นอย่างเทรยังหรือว่าใครก็ตามที่มีศักยภาพในการข้ามเข้าไปปิดแต้มปากห่วง เหล่านี้เนี่ยจะทำให้การทะลวงวงในของ Atlanta Hawks เนี่ยง่ายขึ้น แต่พอจอห์นคอลลินมีผลงานการยิง 3 คะแนนที่ตกลงขนาดนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้การเล่นในภาพรวมของ Atlanta Hawks เนี่ยไม่ค่อยไหลลื่น และก็ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนในฤดูกาลก่อนๆหน้านี้ และพอผลงานของจอห์นคอลลินเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับจึงอย่าแปลกใจว่าทำไมจนแล้วจนรอดในท้ายที่สุด Atlanta Hawks จึงหาสิ่งดีๆในการเทรดจอห์นคอลลินไม่ได้สักที และเพื่อนๆลองดูนะครับหลังจากที่เซ็นสัญญาผ่านมา 2 ปีนะครับ5 ปี 125 ล้านเหรียญนี่แหละผ่านมา 2 ปี กลายเป็นว่าการเทรดของจอห์นคอลลินเนี่ยทาง Atlanta Hawks ได้เพียงแค่รูดี้เกย์สิทธิ์รับรอบ 2 แล้วก็มูลค่าของ Trade Exception เท่านั้นรูดี้เกย์ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอายุ 36 ปีนะครับกำลังจะ 37 ปีในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ การมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็คงไม่ได้ช่วยทีมอะไรได้มากมายนะครับเพราะว่าอายุก็ค่อนข้างมากขึ้น ผลงานการเล่นในภาพรวมก็ค่อนข้างตกลง ตัวของเขาเข้ามาเนี่ยก็คงมาช่วยแนะนำน้องๆในทีมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงการซ้อมหรือว่าในห้องพักนักกีฬา ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นนะครับผลงานของตัวเขากับ utah Jazz เป็นช่วงขาลงกำลังโรยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับการยิง 3 คะแนนของตัวเขาก็ตกลงมาเหลือเพียงแค่ 25%เท่านั้นเอง นี่แย่กว่าจอห์นคอลลินด้วยซ้ำไป การยิง field goal ในภาพรวมระดับก็ไม่ถึง 40%ด้วยซ้ำไป เราอาจจะได้เห็นการ waive สัญญานะครับทำให้ตัวของรูดี้เกย์เนี่ยเป็น free agent เพื่อเปิดพื้นที่ผู้เล่นให้กับ Atlanta Hawks ต่อไป ในแง่ของทั้งทีมนะครับที่เสียจอห์นคอลลินไปและได้รูดี้เกย์ในวัยที่กำลังจะ 37 ปี พร้อมกับสิทธิ์ draft รอบ 2 รวมไปถึงมูลค่าการเทรดครั้งนี้เนี่ยยังไงก็เป็นการ downgrade ผู้เล่นในทีมของ Atlanta Hawks นะครับแต่เป้าประสงค์จริง ๆ แล้วในการเทรดครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือการเคลียร์สัญญามูลค่าของจอห์นคอลลินเนี่ยแหละครับทำให้ตอนนี้เนี่ย Atlanta Hawks ไม่ต้องเจอภาษีฟุ่มเฟือยทำให้ทีมของพวกเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ mid level exception สำหรับทีมที่ไม่ต้องเสียภาษีฟุ่มเฟือยนะครับหรือทางบ้านเขาจะเรียกว่า non taxpayer mid level exception มูลค่าประมาณ 12 ล้านเหรียญนะครับรวมไปถึงมูลค่าของ trade exception ของจอห์นคอลลินนะครับที่เรียกว่าได้รับแบบเต็มๆเลยมูลค่ากว่า 25.3 ล้านเหรียญเนื่องจากพวกเขาเอาค่าเหนื่อยของรูดี้เกย์เนี่ยไปอยู่ในส่วนของ trade exception ที่เทรดจัสตินฮอลิเดย์เมื่อปีก่อนนะครับนี่ถือว่าเป็นเป้าประสงค์เป็นสาระในการเทรดครั้งนี้ของ Atlanta Hawks ละครับดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่า Atlanta Hawks เนี่ยยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอน พวกเขาต้องมีการเดินหน้ากันต่อนะครับมีการปรับทัพเสริมทีมแน่นอนเพราะอย่างที่บอกเพื่อนๆว่านี่คือการ downgrade แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าควินสไนเดอร์หัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับหน้าที่แทนเน็ตแม็กมิลแลนได้ไม่นานเนี่ยจะมีการใช้งานผู้เล่นคนไหนขึ้นมาแทนจอห์นคอลลินที่เสียไป เราอาจจะได้เห็นจาเรนจอห์นสันอดีต draft อันดับที่ 20 ปี 2021 ก็เป็นไปได้นะครับแต่ตัวของเขาก็อาจจะทำให้ Atlanta Hawks เนี่ยเจอปัญหาเดิมนั่นคือการยิง 3 คะแนนของจาเรนจอห์นสันเนี่ยไม่ค่อยดีนี่ก็ไม่ถึง 30% เช่นเดียวกันหรือเราอาจจะได้เห็นควินสไนเดอร์ที่ใช้ผู้เล่นตัวเล็กลงนะครับอาจจะเป็นเดียงเดรฮันเตอร์ขึ้นมาแทนแล้วก็มีอย่างสดีกเบย์มีอย่างโบยานบอกดานโนวิชรวมไปถึง AJ กริฟฟินเป็นสำรองหลักก็เป็นไปได้เห็นแบบนี้เนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าพวกเขาจะเดินหน้ากันยังไงพอเห็นมีการเคลียร์พื้นที่เงินแบบนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นการเทรดคลินต์คาเพล่าเราอาจจะได้เห็นการเทรดของใครหลายต่อหลายคนในทีมเลยนะครับยกเว้นเพียงแค่เทรยังเพียงคนเดียวดังนั้นสำหรับการเทรดในครั้งนี้นะครับในส่วนของผู้เล่นและสิ่งที่ได้มาเนี่ยขอยกให้เกรด D Dog เลยครับไม่ค่อยดีเลยจากจอห์นคอลลินมาเป็นรูดี้เกกับสิทธิ์รับรอบ 2 เพียงเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองในภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์พื้นที่เงินของทีมไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์สัญญามหาศาลของจอห์นคอลลินมีสิทธิ์ที่จะใช้ mid level exception นะครับรวมไปถึงมูลค่าการเทรด exception ของจอห์นคอลลินสามารถหานักกีฬาเอาเข้ามาเสริมงานได้เอาเข้ามาช่วยทีมได้ในอนาคตต่อไปในจุดนี้ให้ C บวกนะครับหลังจากนี้ก็มาดูกันว่าพวกเขาจะใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยยังไงกันต่อไปต่อกันที่ utah Jazz นะครับจริงๆแล้วจอห์นคอลลินเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะครับที่ทางทีมเนี่ยเล็งเอาไว้มาสักระยะหนึ่งแล้วในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถเอาตัวมาได้นะครับและด้วยการเอามาครั้งนี้เนี่ยพวกเขาเสียเพียงแค่รูดี้เกนะครับนักกีฬาที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วและก็ไม่อยู่ในแผนในการทำทีมระยะยาวของ utah Jazz อยู่แล้วรวมถึงสิทธิ์รับรอบ 2 เพียงเท่านั้นเองการได้มาของจอห์นคอลลินในครั้งนี้เนี่ยจึงถือว่าคุ้มมากๆเลยล่ะครับแม้ว่าจอห์นคอลลินในตอนนี้ผลงานในภาพรวมของตัวเขาจะตกลงนะครับถ้าเกิดเทียบกันในช่วง 2 ปีก่อนหน้านี้ก็ตามและแม้ว่าการเข้ามาในครั้งนี้ของจอห์นคอลลินเนี่ยอาจจะไม่ได้ perfect แล้วก็ลงตัวอะไร 100% ขนาดนั้นกับ utah Jazz ก็ตามแต่การมาในครั้งนี้ยังไงก็มีประโยชน์แน่นอนครับเขาต้องทำสิ่งดีๆให้กับทางทีมได้อย่างแน่นอนและการมาในครั้งนี้นะครับทาง utah Jazz เนี่ยก็ใช้พื้นที่เงินของตัวเองเนี่ยนะครับรองรับสัญญาของจอห์นคอลลินแฟนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไปสะดุดอะไรกระบวนการสร้างทีมของทีมแต่อย่างใดเนื่องจากหลังจากที่พวกเขามีการเทรด2สตาร์หลักของทีมนะครับอย่างโดโนแวนมิเชลแล้วก็รูดี้โกแบร์ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต้องการที่จะเซ็นสัญญาเอา free agent เทพๆมูลค่าสูงๆอะไรเข้ามาแต่อย่างใดนะครับก็ยังคงอยู่ในกระบวนการสร้างทีมของตัวเองกันต่อไปเนี่ยแหละมาไปกว่านั้นส่วนตัวแอดมินยังมองด้วยนะครับว่า utah Jazz เนี่ยยังคงเล็งพร้อมที่จะรองรับสัญญามูลค่าของนักกีฬาที่ทางทีมอื่นๆเนี่ยเขาไม่ต้องการเอาเข้ามารองรับเสร็จนะครับแล้วก็เรียกร้องเอาสิทธิ์ draft เข้ามาไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ draft รอบแรกสิทธิ์การสลับการ draft หรือว่าจะเป็นสิทธิ์ draft รอบ 2 มากน้อยแค่ไหน utah Jazz พร้อมรับหมดเลยเพื่อเอาไว้สะสมเป็นอาวุธนะครับใช้ในการสร้างทีมต่อไปในอนาคตดังนั้นพื้นที่เงินบางส่วนเนี่ยเอามารองรับสัญญาของจอห์นคอลลินจึงไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดเลยครับที่เหลือก็คือภาวนาภาวนาอย่างเดียวให้จอห์นคอลลินเนี่ยมีผลงานกลับมาดีเหมือนในช่วง 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ที่ตัวของเขาจะเซ็นสัญญาเพราะว่าพวกเราก็ได้ยินข่าวนะครับว่าจอห์นคอลลินเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วนางของมือขวานะครับตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนาคมเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจุดนี้เนี่ยมันมีผลทำให้การเล่นในภาพรวมการยิงในภาพรวมของจอห์นคอลลินเขาตกลงหรือเปล่าแต่ในช่วงปิดฤดูกาลยาวๆแบบนี้เนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่ากว่าจะกลับมาเนี่ยสภาพร่างกายของจอห์นคอลลินยังไงก็ต้อง 100%และถ้าเกิดจอห์นคอลลินสภาพ 100%นะครับกลับมามีผลงานเหมือนในช่วง 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหการมาการเทรดครั้งนี้ของจอห์นคอลลิน utah Jazz นะยิ้มแก้มปริเลย มันจะยิ่งทำให้มูลค่าของจอห์นคอลลินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเกิดในท้ายที่สุดดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยลงตัวไม่ส่งเสริมการเล่นให้กับตัวหลักของทีม utah Jazz จริงๆ พวกเขาก็สามารถมองหาการเทรดนะครับแล้วก็อาจจะได้อะไรดีๆ กลับมาจากการเทรดจอห์นคอลลินในอนาคตมากกว่า Atlanta Hawks ในตอนนี้ด้วยซ้ำไป และด้วยการมาในครั้งนี้นะครับเราอาจจะได้เห็นหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างวิลฮาร์ดี้เนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับอาจจะไปใช้ลารีมัคคเนนในฐานะตำแหน่ง small forward ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ตัวของเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างชื่นชอบแล้วก็ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับนักกีฬาที่สูงระดับ 7 ฟุต เป็นระดับ All Star เป็นระดับผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแบบนี้เนี่ยกำลังยิง 3 คะแนนเข้าเป้าเรียกว่าเป็นเครื่องยิง 3 คะแนนแบบ super big size เลยนะครับโอ้โหใครจะมาประกบอยู่ และก็ใช้งานจอห์นคอลลินเน้นในเกมรับวงในนะครับเป็นจุดที่ลาวรี่มัคคเนนเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่คล้ายๆกับที่พวกเราเห็นเจเรตแวนเดอร์บิลนะครับเล่นให้กับ utah Jazz ก่อนที่จะเทรดไปอยู่กับ LA Lakers จอห์นคอลลินเนี่ยเข้ามาช่วยเกมรับวงในนะครับเอาเข้ามาช่วย rebound เสริมงานให้กับวอลเกอร์เคสเลอร์นี่คือเซนเตอร์ดาวรุ่งนะครับที่ค่อยๆขึ้นมาเป็นตัวจริง หลังจากนั้นก็ยึดตัวจริงยาวให้กับ utah Jazz เลยเขาติด All Rookie ทีมแรกด้วยนะครับในฤดูกาลที่จบไป เป็นนักกีฬาที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยแทบจะลืมรูดี้โกแบร์ไปเลย เท่ากับตอนนี้frontcourt ของ utah Jazz เนี่ยแน่นปึก และถ้าเกิดเพื่อนๆมองในแง่ดีนะครับการมาของจอห์นคอลลินในครั้งนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้ตัวของเทเลอร์เฮนริกนะครับ rookie draft อันดับ 9 ที่พวกเขา draft เข้ามาในปีนี้ มีเวลาในการพัฒนาตัวเอง มีเวลาในการปรับการเล่นของตัวเองให้เข้ากับ NBA อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่า forward ที่สูง 6 ฟุต 9 2 เมตร 6 เซนติเมตรคนนี้เนี่ยมีศักยภาพการเล่นคล้ายๆกับแบมมาเดบโยนะครับตัวของเขาโดดเด่นในการเล่นเกมรับ สามารถสลับการเล่นเกมรับนะครับประกบได้ตั้งแต่ตำแหน่ง 1 ถึงตำแหน่ง 5 เรียกว่าไม่ว่าจะเป็น point guard shooting guard small forward power forward หรือว่าจะเป็นเซนเตอร์ rookie คนนี้เนี่ยเล่นเกมรับใส่ได้เลยสบายๆแถมยังมีการยิง 3 คะแนนที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับระดับ 39.4% อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆว่า forward นะครับค่าเฉลี่ยในการยิง 3 คะแนนของ forward NBA ในปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 34%และถ้าเกิดเล่นใน NBA และยังมีผลงานการยิง 3 คะแนนได้สูงแบบนั้นเนี่ยจะยิ่งทำให้ utah Jazz เนี่ยน่ากลัวเพิ่มขึ้นอีก เราอาจจะได้เห็นเขาเล่นเป็นสำรองให้กับลาวรี่มัคคเนนนะครับหรือว่าจะมีการแย่งเป็นตัวจริงกับจอห์นคอลลินก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม option ให้กับวิลฮาร์ดี้หัวหน้าโค้ชของพวกเขามีทางเลือกเพิ่มขึ้น ดังนั้นในการเทรดครั้งนี้เนี่ยต้องชื่นชมมันสมองของแดนนี่อินช์นะครับ CEO ฝ่ายบาสของทั้งทีม รวมไปถึงจัสตินแซนิก GM ของ utah Jazz ด้วย ในการโชว์กึ๋นเอานักกีฬาที่มูลค่าในการเทรดกำลังตกลง แต่เขามีความสามารถนะครับจอห์นคอลลินเนี่ยมีความสามารถ รวมไปถึงทั้งทีม Atlanta Hawks เนี่ยนะครับต้องการเคลียร์พื้นที่เงินของตัวเอง utah Jazz พอเห็นปุ๊บเนี่ยก็รีบเลยนะครับและในท้ายที่สุดก็ได้นักกีฬาที่อายุยังไม่ถึง 26 ปีอย่างจอห์นคอลลินเข้ามา เสียนักกีฬาอย่างรูดี้เกไปนะครับในวัยที่กำลังจะ 37 ปี ตัวของจอห์นคอลลินยังอยู่สัญญาอีก 3 ปี อายุยังไม่ถึง 26 ปีแบบนี้หมายความว่ายังมีเวลา peak ได้อีกนะครับ ยังคงไปได้อีกและยังคงอยู่ในสัญญากับ utah Jazz พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มๆเลยแหละครับ มาไปกว่านั้นทาง utah Jazz เองเนี่ยสามารถมองหาการเทรดเคลลี่โอเลนิกได้เลยเคลลี่โอเลนิกในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ ตัวของเขาน่าจะทำให้ utah Jazz ได้สิ่งดีๆกลับเข้ามาเพิ่มได้อีก ตอนนี้เนี่ย utah Jazz แน่นขึ้นเยอะเลยนะครับ การเสริมกำลังแบบนี้การได้จอห์นคอลลินมาแบบนี้โดยที่แทบจะไม่ได้เสียอะไร ขอยกให้การเทรดครั้งนี้เป็นเกรด A เลยแหละครับ
สำหรับ utah Jazz นะคะการปรับทัพเสริมทีมในครั้งนี้ตูนว่ามีลุ้นเพลย์ออฟเลยนะคะสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดอย่างไรบ้างคะ การขยับปรับตัวของ utah Jazz เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ของ Atlanta Hawks นะคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ GD ของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ